เป็นผักที่ตามหามานานเนาะค่ะ อยากกินแห้งผักสาบหรือว่าผักอีนูนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางที อืม แซ่บ อืม อร่อย ไม่ได้กินโดนแล้ว เนื้อแน่นๆทุกตัวเลยค่ะ อืม อืมกรอบ สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาลงทะเลอีกแล้วค่ะตำปูม้าเนาะค่ะพี่น้องมาตำปูม้าสดๆค่ะพี่น้องค่ะตำมาแบบเผ็ดนัวเหมือนเดิมค่ะนี่ ปูม้าเนื้อแน่นๆเลยค่ะพี่น้องค่ะพุ่นนะอืม มาเด้อลุยเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน อืม เนื้อแน่นเนื้อหวาน อืม ได้หมาก หมากผักสาบค่ะพี่น้อง เป็นผักที่ตามหามานานเนาะค่ะ อยากกินแห้งได้กินแล้วมื้อนี้แต่ว่าลูกบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ผักสาบหรือว่าผักอีนูนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางที อืม แซ่บ เห็นช่องอื่นมันกิน อยากกินน้ำเพลิน เผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง มาเลย พูเนื้อ แบบแน่นค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม อาหารทะเล กินแห้งไม่วันอยากหลายเนาะค่ะ อืม อร่อย ไม่ได้กินโดนแล้ว เนื้อแน่นๆทุกตัวเลยค่ะ อืม อืม กรอบ บีบออกแบบนี้จะกินง่ายเนาะค่ะ อืม แซ่บ ตำมาเผ็ดนัวคือเก่าค่ะ อืม แตกเปาะ บ่มีเม็ด เนื้อแน่นเนื้อหวาน แซ่บยัง อืม แมงวันกะลาน อืม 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 แซ่บ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปเนี่ย ประมาณนั้นเมนูตำปูม้าเผ็ดนัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะขนาดเลยค่ะพี่น้องเห็นราคาก็ขอตัวได้ราคาถ้ากินมั่วมากกระกาบขอถูกขออภัยนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แก่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนานาในคลิปต่อไปนะคะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ